อ๋อรู้แล้วรู้แล้วว่าจะถามใคร อยากมี TikTok กับเขาว่าคอนเทนต์แรกทำอะไรดีคะ
โอ้ยแม่ถามหนู ถามนนกุลก่อนปะ
ว้า
คอนเทนต์แรกทำอะไรดี
อยากทำคนเดียว
อ๋อ ไม่ก็ในฐานะที่คุณเป็นคู่รักทรงพลังแห่งปี
เราต้องพึ่งผู้ชายเหรอ
ตอนนี้มีหมดสี่พันเนี่ยทำคอนเทนต์นี้เลยค่ะ
เออ สี่พันล้าน
ตอบโจทย์
เอ็มอุ้ย
ทำ
เอ้ย
สวยจังเลยอ่ะแต่ก็ไม่แอบว่า
TikTok แล้วสวยจังเลย ใช้ซัมซุงสิคะ
ว้า
ซัมซุงค่ะ
ซัมซุงเตรียมพบกับซัมซุง
ทำอะไรดีเพ เดี๋ยวลงไม่ได้
เขารับแล้วเขาลงเต็มแล้ว
เอาจริงเหรอ
ก็แม่ของคนลงเองซัมซุง
เปิดอะไรดี
การมูของแม่
การมูหรอกไม่เอา เดี๋ยวมีคนมาแชร์ เดี๋ยวท่านไม่ให้แอมไหนไหนขอขอสะบัดผมหน่อยค่ะ
แม่อย่าเลยอ้วน
เฮา อย่าเลย เฮาดูสะบัดผมเร็ว เร็วเฮาดูสะบัดผมเร็ว
ยาว เก็บผมหน่อยเก็บผมหน่อยผมยาวมากพี่
เฮาดูสะบัดผมเร็วให้ TikTok คลิปแรก
ตรงตรงนี้มันอ้วนมากพอละ
ครึ่งตัวครึ่งตัว
ครึ่งตัวก็อ้วน
เร็วทุกคนจะให้เกียรติอยู่ใน TikTok คลิปแรกของแอฟได้ไหม
เอานี้ลงจริง
ได้ไหมคะ
TikTok แม่แต่ไม่มีของ
อันนี้คือลงจริง
ไม่มีอะไรคะ เนี่ยวันๆก็อยู่กับคนพวกนี้นะคะ
คนพวกนี้ แม่ใช้คำว่าใช้คำว่าคนพวกนี้
ปากเป็นไรอ่ะ ปากเป็นไรอะคะ ปากเป็นไรอ่ะ
สรุปทำอะไร
อาชาวเน็ตช่วยคิดค่ะ
นี้
ชาวเน็ตเร็วชาวเน็ต
ชาวเน็ต